และก็คลองแห้งนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าที่ Live Seafood Restaurant Mountain View นะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศด้านนอกนะครับ เป็นสไตล์คาเฟ่นะครับ สไตล์คาเฟ่เก๋ๆนะครับ เรามาดูนะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านนี้เองนะครับ เลยปั๊มปตท.สายไทยมานะครับ
อ่าตรงนี้ก็ได้
บรรยากาศคาเฟ่ด้านในนะครับ
ขึ้นไปได้เค้ก
ถนนด้านโน้นมาจากปั๊มน้ำมันปตท.สายไทยนะครับ แล้วก็ขับผ่านมาจะไปคลองแห้งแล้วก็อ่าวนางนะครับ จะเห็นป้าย Mountain View นะครับ ใหญ่ๆเลยนะฮะ ที่ Mountain View ก็จะมีคาเฟ่นะครับ เป็นกาแฟขนมเค้กนะครับ เค้กน่ารักน่ารักนะครับ
ข้างในนี่เข้าไม่ได้ใช่ไหมพี่ ฮะ อ๋อจ้ะ
ข้างในไหม
มาลูกเค้กน่ากินจัง
นี่นะครับ เค้กสวยๆ น่ากินน่ากินนะครับ
นี่เจ๊ก็
น่าจะอร่อยนะครับ เค้กนะฮะ นี่นะครับ เค้กนะครับ อยู่ในตู้นะครับ
แต่ตู้นี่น่ากินจัง
แนะนำเลยนะครับใครจะมาเที่ยวคาเฟ่เก๋ๆนะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ ภายในตัวคาเฟ่นะครับ มีเค้กไอติมด้วยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศด้านในคาเฟ่นะครับ เก๋ๆนะครับ ก่อนจะถึงบ้านต้นไม้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่นะครับ ที่แนะนำนะครับ ช่วงนี้ นักท่องเที่ยวคนไทยก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับ จะมีอาหารแบบซีฟู้ดด้วยนะครับ แล้วก็อาหารทานเล่นนะครับ ร้านกาแฟนะครับ คาเฟ่ต่างๆนะครับ
ไม่
หนังก็ได้ จะมีโซนถ่ายรูปเก๋ๆเยอะเลยนะครับ จะเป็นโซนด้านบนนะครับ ขึ้นไหม
ไม่เอา ข้างบนไม่
เป็นโซนนั่งเล่นด้านล่างนะครับ จะมีโซนน้ำตกริมหน้าผาด้วยนะครับ โซนรังนกนะครับ นี่เลยนะครับ วิวบรรยากาศสวยมากนะครับ โซนน้ำตก นี่จะเป็นโซนด้านล่างนะครับ จะมีซุ้มด้านล่างด้วยนะครับ โซนน้ำตกตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นน้ำตกที่สร้างขึ้นมานะครับ สวยนะครับ ได้บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ด้านล่างหน้าผาก็จะมีที่นั่งเป็นรังนกนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ของ Mountain View นะครับ ใครมา Krabi แวะจะไปอ่าวนางคลองแห้งนะครับ ก็สามารถแวะข้างทางนะครับ จิบชากาแฟก่อนได้นะครับ ที่ Mountain View นะครับ บรรยากาศชิลๆชิคๆกันเลยนะฮะตรงคาเฟ่เขาก็จะทำทางเชื่อมไปจนถึงร้านอาหารที่มีซีฟู้ดแล้วก็คาราโอเกะเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับ เหมาะแก่การมานั่งพักผ่อนนะครับ พาครอบครัวเพื่อนๆมาได้นะครับ มาปาร์ตี้มาจิบกาแฟ กินลมกินลมชมวิวนะครับ ได้เลยนะครับ พักผ่อนสบายๆนะครับ ลูกลานมา ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมกดไลค์กดแชร์นะครับ ทำไว้เพื่อ ไว้ดูปีถัดๆไปนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดหรือว่า เสียงอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ ถ่ายไว้เพื่อว่าใครอยากมา จิบกาแฟนะครับ หรือว่าชมบรรยากาศนะครับ
ใช่ว่าตรงนี้ติดกับต้นไม้เลย
ผมขอ